ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Renny นิยายเสียงฝากกดติดตามกดถูกใจกดแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเวลาช่องลงคลิปใหม่ให้ด้วยนะครับ ช่องทำเกี่ยวกับการเล่านิยายด้วยเสียง เอ ไอ สปอยอนิเมะไปรับฟังกันได้เลยครับ
ทั้งสองตัวร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอสูรวิญญาณได้พุ่งเข้าใส่รวดเร็วเกินไปดังนั้นโซ่ตรวนบนร่างของมัน จึงถูกดึงให้ถึงขีดสุดความเจ็บปวดจากโซ่ตรวนบังคับเจ้าอสูรวิญญาณให้ถอยกลับมา มันหันกลับมาและพยายามกัดโซ่ตรวนแต่ไม่ว่ามันจะทำเช่นไรก็ไม่สามารถทำลายโซ่ได้จากนั้นหันกลับมาหาหวังหลิน และเริ่มคำรามเจตนาของมันชัดเจนแล้วเจ้ากิเลนไม่ใช่คู่ปรับกับอสูรวิญญาณกฎเกณฑ์ทั้งหมดบนร่างของมันแตกกระจายและถูกส่งลอยออกไปพร้อมกับเสี้ยววิญญาณจำนวนมากหนีออกจากร่างมัน ขณะที่เสี้ยววิญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้นพวกมันถูกวังวนวิญญาณรอบๆดูดซับไปซึ่งในพริบตาเดียวทั้งหมดก็ถูกดูดเข้าไป ร่างเจ้ากิเลนสีทองไม่ได้เป็นรูปร่างเหมือนก่อนหน้านี้และแปรเปลี่ยนเป็นภาพมายายิ่งกว่าเดิม มันมองดูอสูรวิญญาณด้วยสายตาขุ่นมัวขณะคำรามเสียงต่ำ และไม่กล้าขยับไปข้างหน้ามันเป็นเพียงเสี้ยววิญญาณเท่านั้นเมื่อมันถึงจุดสูงสุดมันจะแข็งแกร่งกว่าอสูรวิญญาณทว่าตอนนี้มันไม่อาจเป็นคู่ปรับได้ หลังจากเจ้ากิเลนถูกผลักออกไปธงวิญญาณทอง จึงไร้การป้องกันหวังหลินรีบปรากฏตัวเบื้องหน้าธงวิญญาณทอง และกำลังจะคว้าเอาไว้ ทว่าเจ้ากิเลนทองร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว และกระโจนใส่หวังหลินหวังหลินเยาะเย้ยขณะแขนขวายื่นออกไปและโซ่ตรวนบนราชรถสังหารเทพหายวับทันที เมื่อไม่มีโซ่ตรวนรั้งมันเอาไว้อสูรวิญญาณคำรามอย่างยินดีพร้อมกับอ้าปากและโจมตีเจ้ากิเลนเจ้ากิเลนรู้สึกหมดหนทางมันยกเลิกการโจมตีหวังหลิน และพยายามหลบหนีอสูรวิญญาณเริ่มไล่ล่าตามหลังเจ้ากิเลนดวงวิญญาณจำนวนมากลอยออกมาจากเจ้ากิเลน และถูกวังวนวิญญาณดูดซับหวังหลินคว้าธงวิญญาณทอง หลังจากเขาสัมผัสมันได้รัศมีเยือกเย็นแทรกเข้าสู่ร่างกายและไหลผ่านไม่กี่ครั้งก่อนจะหายไปหวังหลินเผยใบหน้ายินดีพร้อมกับพ่นโลหิตวิญญาณบางส่วนให้ธงวิญญาณดูดซับจงตื่นขึ้นวังหลินตะโกนและดึงผืนธงขึ้นมา ควันสีดำขนาดเท่าแขนหนึ่งข้างออกมาจากจุดที่ธงสีทองอยู่ และพุ่งออกไปผ่านทั้งภูเขาหลอมวิญญาณมองไกลๆแล้วจะเห็นควันสีดำพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าเหนือภูเขาหลอมวิญญาณและกำลังเริ่มกระจายออก ขณะนี้เองศิษย์ทั้งหมดในภูเขาหลอมวิญญาณต่างก็ต้องท้องฟ้าด้วยความตื่นตะลึงพวกเขารับรู้เสียงคำรามจากใต้ดินแล้วแต่มันแข็งแกร่งเกินไปดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าออกไปตรวจสอบวงแหวนสีทองระหว่างภูเขาทั้งสามลูกเริ่มสั่นเบาๆและคนผู้หนึ่งเดินออกมาจากแหวนวงที่แปดเส้นผมขาวโพลนและใบหน้ามืดมนขณะที่เขากำลังจะออกไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นเขาพลันหยุดกึกราวกับได้ยินบางสิ่งบางอย่าง จากนั้นหันกลับมาโค้งคำนับไปทางวงแหวนโลหิตสองวงตามคำสั่งท่านบรรพชนเช่นนั้นเขากลับเข้าสู่วงแหวนทองตามเดิม หวังหลินกำธงวิญญาณสีทองแน่นเขาส่ายมันและเอ่ยขึ้น ดวงวิญญาณหลักกลับมา ในพริบตาเดียวเจ้ากิเลนที่ถูกบังคับให้จนมุมโดยอสูรวิญญาณ และเกือบถูกกลืนกินหลายครั้งพลันหายตัวเข้าไปในธงสีทองหวังหลินรู้สึกว่าธงวิญญาณในมือสั่นเทาเขารู้สึกมีความสุขมากพร้อมกับเก็บมันกลับไปอย่างรวดเร็ว อสูรวิญญาณโกรธเกรี้ยวมากมันเกลียดหวังหลินฝังลึกในใจ และเพราะมันถูกขโมยเหยื่อมันจึงพุ่งเข้าหาหวังหลิน แม้หวังหลินจะไม่สามารถควบคุมเจ้าอสูรวิญญาณตัวนี้ได้อย่างแท้จริงเขายังสามารถผนึกมันได้หวังหลินชี้ไปที่ราชรถสังหารเทพและโซ่ตรวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นกักขังอสูรวิญญาณเอาไว้ อสูรวิญญาณร้องคำรามด้วยความโกรธแค้นมันค่อยๆถูกขังเข้าไปในราชรถและกลับคืนสู่กับดักอสูรตามเดิมหวังหลินไม่ได้เก็บกับดักอสูรกลับไปแต่ผนึกมันไว้อย่างสมบูรณ์ และจึงค่อยเก็บในกระเป๋าเขาหายตัวและปรากฏตัวอีกครั้งบนยอดภูเขาหลอมวิญญาณ ในขณะนี้ควันสีดำเหนือภูเขากำลังหนาแน่นหวังหลินจ้องก้อนเมฆดำและเริ่มครุ่นคิดเสียงดังจากการประลองควรจะเป็นจุดสนใจของเซียนขั้นตัดวิญญาณขึ้นไปในสามนักหลอมวิญญาณทว่ายังไม่มีใคร เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้น่าสนใจหวังหลินจดจ้องวงแหวนสีทองเก้าวง และมองออกไปยังวงแหวนโลหิตสองวงอีกแม้เขาจะไม่ได้ฟื้นฟูระดับฝึกตนได้ทั้งหมดเขาก็ไม่หวาดกลัวแม้จะมีเซียนขั้นแปลงวิญญาณสักคนเข้ามาเขายังสามารถเปิดมิติว่างและหนีออกไปโดยใช้เข็มทิศดวงดาวได้ เขาเห็นสายตาหนึ่งคู่ชำเลืองมาที่เขาด้วยความเป็นมิตรจากหนึ่งในวงแหวนโลหิตจากนั้นสายตาคู่นั้นหายวับไปทันทีเอ๊ะดวงตาหวังหลินสว่างวาบขึ้น เขาเปลี่ยนไปเป็นลามแสงพลันออกจากภูเขาหลอมวิญญาณ และเหาะเหินไปทางภูเขาแยกวิญญาณ ระหว่างที่เขาไปที่นั่นสตรีร่างงดงามเฝ้ามองเขาจากด้านข้างภูเขาหลอมวิญญาณด้วยท่าทีสงบนิ่งนางถอนหายใจและพึมพำขึ้น การฟื้นฟูของเขารวดเร็วเกินไปหากข้าต้องการทอดเงาไว้ในเต๋าของเขาข้าต้องหาว่าเต๋าของเขาคือสิ่งใด ทว่าข้าไม่สามารถมองเต๋าของเขาออกผ่านความสัมพันธ์ของเราศิษย์พี่หวังจิตใจแห่งเต๋าของท่านคือสิ่งใดกันแน่ หวังหลินร่อนลงบนภูเขาแยกวิญญาณ และกระจายสัมผัสวิญญาณออกก่อนจะพุ่งไปทางถ้ำแห่งหนึ่งเซียนที่อยู่ในถ้ำเป็นคนที่มีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดนอกเหนือจากหัวหน้าผู้อาวุโสเขาคือซือจินซี ในจังหวะที่ร่างหวังหลินปรากฏซือจินซีที่กำลังบ่มเพาะพลันลืมตาขึ้นเผยใบหน้าไม่ชอบใจหวังหลินยืนอยู่ในถ้ำของซือจินซีเขามองไปรอบๆและเอ่ยถามอย่างเยือกเย็นเจ้ามีหินหยกแยกวิญญาณหรือไม่ ซือจินซีขบคิดและพยักหน้าเขาไม่สามารถมองเห็นระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ได้ และไม่เคยเห็นเขามาก่อนแต่สามารถบอกได้จากเสื้อผ้าที่สวมใส่ว่ามาจากภูเขาหลอมวิญญาณ ในสามนักหลอมวิญญาณสิทธิ์ของภูเขาทั้งสามลูกต่างอนุญาตให้ติดต่อกันและกันได้หากมีทักษะพอพวกเขาสามารถเรียนรู้วิชาทั้งสามได้ตามที่ต้องการ ซือจินซีได้เข้าไปในภูเขาหลอมวิญญาณเมื่อหลายปีก่อน และได้รับหินหยกหลอมวิญญาณมาหนึ่งชิ้นซือจินซีกัดฟันแน่นและเอ่ยขึ้น ข้าสามารถยกหินหยกแยกวิญญาณให้เจ้าได้แต่ทว่าข้าขาดเสี้ยววิญญาณสามร้อยดวงเพื่อหลอมธงวิญญาณให้กลายเป็นพันวิญญาณหากเจ้ายกวิญญาณสามร้อยดวงให้ข้าข้าถึงจะให้หินหยกแยกวิญญาณ หวังหลินมองซือจินซีเขานำธงวิญญาณพันดวงที่มีเสี้ยววิญญาณข้างในมากกว่า สองพัน ดวงสะบัดมัน และวิญญาณสามร้อยดวงลอยออกมาหวังหลินยื่นมือออกไป และวิญญาณทั้งสามร้อยดวงเปลี่ยนไปเป็นไข่มุกสีดำจากนั้นตรงเข้าหาซือจินซี ซือจินซีเป็นคนที่เด็ดขาดเขานำหินหยกม่วงออกมา และส่งมันให้หวังหลินพลันเอ่ยถามศิษย์พี่อาวุโสนามว่าอะไร ชิงมู่หวังหลินรับหินหยกและตรวจสอบมันหินหยกบรรจุกรรมวิธีการแยกวิญญาณที่มีชีวิตการเก็บมันไว้จากการแตกสลายและสุดท้ายวิธีการหลอมธงวิญญาณ หินหยกแยกวิญญาณได้รวมสามวิชาเซียนไว้ด้วยนั่นก็คือสยบวิญญาณลวงวิญญาณ และพิษวิญญาณสยบวิญญาณคือหัวใจหลักของการแยกวิญญาณหากการสยบวิญญาณไม่ได้ถูกใช้ในครั้งแรกโอกาสสำเร็จของการแยกวิญญาณจะต่ำมากหลังจากใช้มันความสำเร็จจะเพิ่มสูงขึ้นมหาศาล ลวงวิญญาณเป็นวิชาการดึงวิญญาณออกจากคนที่มีชีวิตส่วนวิชาสุดท้ายคือพิษวิญญาณเป็นวิชาที่โหดร้ายที่สุด และทรงพลังที่สุดในสามวิชาเปรียบได้กับวิชาสังเวยโลหิตของภูเขาหลอมวิญญาณ พิษวิญญาณเป็นวิชาลึกลับในการเปลี่ยนวิญญาณที่มีชีวิตให้กลายเป็นพิษ ซึ่งสามารถสังหารได้อย่างเงียบเชียบเมื่อมันถูกปรับแต่งได้อย่างพอดีมันจะเปลี่ยนไปเป็นวิญญาณพิษด้วยพลังของเซียนขั้นแกนลมปราณ หากมันมีแค่นี้ก็คงไม่มีอะไรมากแต่นานมาแล้วศิษย์ผู้หนึ่งของสามนักหลอมวิญญาณได้ทรยศสามนักและหลบหนีไป เขาใช้วิชานี้เข้าไปในแคว้นเซียนระดับสี่ โดยไม่มีใครสามารถต้านทานได้สร้างสามนักของตัวเองขึ้นเรียกว่าสามนักโอสถมารเขาใช้วิชาอันลึกลับเพื่อปรับแต่งวิญญาณพิษให้กลายเป็นยาและใส่กลิ่นอายแห่งความตายเข้าไปจนมันเปลี่ยนเป็นแกนพลังสีเขียว เขาเรียกวิธีนี้ว่าแกนพลังสีเขียว ซึ่งทำให้เขาบรรลุขั้นตัดวิญญาณและถูกนับว่าเป็นอัจฉริยะในตอนนั้นแกนพลังสีเขียว และแกนพลังสีทองแตกต่างกันท่านมีแกนพลังสีทองได้หนึ่งเดียวแต่ท่านสามารถมีแกนพลังสีเขียวได้มากมายเขาใช้วิธีนี้พัฒนาจากวิชาพิษวิญญาณเพื่อบรรลุขั้นตัดวิญญาณเขามีแกนพลังสีเขียวหลายหมื่นชิ้นในตอนนั้น ตอนที่เขาโจมตีจะส่งแกนพลังสีเขียวออกมาระเบิดเป็นความรุนแรงที่แม้กระทั่งเซียนขั้นแปลงวิญญาณไม่อยากยุ่งเกี่ยวพื้นดินแต่กระจายหลังการระเบิดหากถูกบังคับให้จนมุมแรงระเบิดจะทรงพลังยิ่ง สามนักหลอมวิญญาณไม่เคยลงมือใดๆกับการทรยศสามนักของเขาซึ่งทำให้หลายคนงุนงงส่วนคนที่หายไปตำนานของเขาก็ค่อยๆจางหายในประวัติศาสตร์ด้วย ซือจินซีมองหวังหลินและเอ่ยถามศิษย์พี่ฉิงมู่กำลังจะไปภูเขาผนึกวิญญาณเพื่อเอาหินหยกผนึกวิญญาณใช่หรือไม่ หวังหลินเก็บหินหยกแยกวิญญาณและพยักหน้า ซือจินซียิ้มอย่างขมขื่น และเอ่ยขึ้นศิษย์พี่ไม่ไปเสียดีกว่าภูเขาผนึกวิญญาณไม่ได้มีหินหยกผนึกวิญญาณแค่ชิ้นเดียวมีเพียงเหล่าบรรพชนขั้นตัดวิญญาณเท่านั้นที่ยอมให้ศึกษาหินหยกผนึกวิญญาณ ซึ่งภูเขาผนึกวิญญาณเป็นการผสมผสานของหินหยกหลอมวิญญาณและแยกวิญญาณ หวังหลินพยักหน้าและหายไปเขาปรากฏตัวอีกครั้งก็มาถึงภูเขาผนึกวิญญาณจากนั้นจึงพบศิษย์คนหนึ่ง และได้ยินสิ่งเดียวกันกับที่ซือจินซีบอกเขา หวังหลินยังได้ตรวจสอบสายแร่วิญญาณที่อยู่ใต้ภูเขาแยกวิญญาณและผนึกวิญญาณมีเพียงแค่ภูเขาผนึกวิญญาณที่มีธงวิญญาณอยู่ข้างใต้และมันไม่ได้แข็งแกร่งนักเสี้ยววิญญาณที่อยู่ข้างในนั้นยังมีพลังไม่สม่ำเสมอหวังหลินแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเพื่อได้มันมา ส่วนภูเขาแยกวิญญาณมันว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงชัดเจนแล้วว่ามีคนนามธงวิญญาณไปเมื่อหลายปีก่อนหลังทำทุกอย่างนี้เสร็จสิ้น หวังหลินเงยศีรษะและมองไปทางแหวนสีทองเก้าวง และวงแหวนโลหิตทั้งสองดวงตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นวิญญาณดั้งเดิมของข้าจะฟื้นฟูขึ้นมาได้หรือไม่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวันนี้ข้าจะต่อสู้กับบรรพชนชั้นแปลงวิญญาณของสามนักหลอมวิญญาณมีเพียงภายใต้แรงกดดันพลังปราณของเซียนขั้นแปลงวิญญาณเท่านั้นที่วิญญาณดั้งเดิมของข้าจะฟื้นฟูได้ถึงตอนนั้นข้าสามารถใช้เข็มทิศดวงดาวเพื่อหลบหนีแม้เซียนขั้นแปลงวิญญาณต้องการไล่จับข้าก็ไม่สามารถทำได้หวังหลินสูดหายใจลึก และดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาการต่อสู้ หวังหลินเปลี่ยนเป็นลามแสงและลอยเข้าหาวงแหวนแสงทั้งเก้าวงฝ่ามือซ้ายถือธงวิญญาณหมื่นดวงและฝ่ามือขวาถือธงกฎเกณฑ์ที่ใส่ไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแบบเขามาถึงเบื้องหน้าวงแหวนทองทั้งเก้าขณะที่เข้ามาใกล้เขาโบกธงทั้งสองผืนธงวิญญาณมีกิเลนทองลอยออกมาเบื้องหลังมันเป็นกิเลนดำเก้าตัวและหลังจากนั้นเป็นเสี้ยววิญญาณนับไม่ถ้วนในเพียงชั่วขณะทั้งสามนักหลอมวิญญาณจึงถูกปกคลุมด้วยเหล่าดวงวิญญาณนี้เสียงเห่าหอนไม่รู้จบรู้สิ้นเป็นเสียงเดียวที่ดังขึ้นในสามนักนี้นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินใช้ทั้งวิญญาณหมื่นดวงพลังของมันเกินกว่าจินตนาการของเขาไปมากมายกิเลนทองคำร้องคำรามและพุ่งเข้าหาวงแหวนทองทั้งเก้าวง ปัง ปัง ปังเสียงระเบิดดังเป็นชุดเจ้ากิเลนทองและกิเลนสีดำทั้งเก้าตัวปะทะเข้ากับวงแหวนทองทำให้พวกเขาเผยเป็นร่างบุรุษและสตรีหลากหลายอายุคน ผู้คนทั้งเก้านี้ต่างก็เป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณของสามนักหลอมวิญญาณหลังปรากฏตัวต่างก็จ้องเหล่ากิเลนด้วยใบหน้าตกใจกิเลนทองคำถอยหลังไปหลายก้าวมันส่ายศีรษะ และพ่นควันสีดำสองสายกระจายออกมาหวังหลินยืนอยู่บนเจ้ากิเลนมันลังเลแทนที่จะส่ายศีรษะแต่มันจ้องสายตาดุร้ายไปที่คนทั้งเก้าคนแทนเจ้ากล้าดียังไง หนึ่งสตรีวัยกลางคนมองออกมาหาหวังหลินและกำลังจะโจมตี หวังหลินชำเลืองมองและตะโกนกลับไป ไปซะกลิ่นไอน่ากลัวกระจายออกมาจากหวังหลินกลิ่นไอนี้เกินกว่าที่สตรีจะรับไหวซึ่งนอกจากนั้นหวังหลินฟื้นฟูระดับฝึกตนมาที่ขั้นตัดวิญญาณแล้ว และเขาเพียงแค่เขตแดนหายไปเท่านั้นเขาคือคนที่ต่อสู้กับผีเสื้อสีชาติดังนั้นระดับฝึกตนจึงแข็งแกร่งทรงพลังมากกว่าคนส่วนใหญ่สตรีนางนี้เป็นเพียงแค่ขั้นตัดวิญญาณระดับต้น และแม้จะพูดว่าเขาไม่สามารถสังหารนางได้ง่ายๆแต่มันก็ไม่ยากจนเกินไปหวังหลินต้องสังหารสักคนสองคนอยู่แล้วมีความแตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงระหว่างคนที่สังหารเซียนระดับเดียวกัน และเซียนที่ไม่เคยสังหารระดับเดียวกันเสียงตะโกนของหวังหลินได้ผลักกลิ่นอายทรงพลังของเขาออกมา นางถอยหลังใบหน้าซีดเผือดและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จากนั้นนางเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยวทันทีหลังกลายเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณนางไม่เจอใครที่ตะโกนใส่มาก่อนทว่านางระงับความโกรธเอาไว้และเยาะเย้ยหวังหลิน คนที่กลายเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณจะโง่ได้อย่างไรเล่านางรู้ว่าหากคนผู้นี้เข้ามาหาเขาจะต้องมีอะไรซ่อนไว้ใต้เสื้อเป็นแน่เจ้ากิเลนทองคำนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่นางสามารถต่อสู้ได้แล้วหวังหลินยืนอยู่บนยอดเจ้ากิเลนทองคำ และเอ่ยอย่างเยือกเย็นพวกเจ้าทั้งเก้าคนหลีกทาง โอหัง ชายชราชุดเขียวใบหน้าคิ้วขมวดพ่นลมหายใจออกมา และชี้มือขวาไปที่หวังหลินลามแสงพลังปราณพุ่งออกมาเปลี่ยนเป็นโซ่ตรวนและลอยเข้าหาหวังหลิน หวังหลินโบกธงกฎเกณฑ์และกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนลอยออกมากลายเป็นหอกสีดำหวังหลินผลักมันไปข้างหน้าหอกปะทะเข้ากับโซ่ทำให้มันแตกสลายทันทีทว่าหอกพุ่งทะลุเข้าไปหาชายชราด้วยขณะเดียวกันหวังหลินโบกธงวิญญาณเจ้ากิเลนรวมถึงดวงวิญญาณกว่าหมื่นดวงร้องคำรามเมื่อหวังหลินเอ่ยคำว่า กลืนกิน วิญญาณทั้งหมดพุ่งไปเบื้องหน้ามองจากระยะไกลแล้วมันดูราวกับพายุยักษ์ที่ก่อตัวขึ้นในสามนักหลอมวิญญาณณตอนนี้เองน้ำเสียงแก่ชราดังออกมาจากวงแหวนโลหิตสหายน้อยตาเฒ่าคนนี้รอเจ้ามานานแล้ว เมื่อน้ำเสียงนั้นดังออกมาร่างสวมเสื้อคลุมยาวสีฟ้าพร้อมกับเส้นผมยาวถึงเอวพลันเดินออกมาจากหนึ่งวงแหวนโลหิตเพียงแค่ก้าวเดียวเขาก็มาถึงเบื้องหน้าทุกคนเสื้อคลุมของเขาใหญ่มากดังนั้นขณะที่เขาเคลื่อนไหวมันจึงเริ่มขยับตามไปด้วย ใบหน้าเขาชรามากแต่ดวงตาเปล่งประกายราวกับดวงดาวเขามองหวังหลินอย่างละเอียดและจากนั้นสะบัดแขน พวกเจ้าทั้งเก้าคนไปได้ คลื่นฝ่ามือบรรจุแรงกดดันทรงพลังเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งเก้าคนโค้งคำนับอย่างเคารพ และหายตัวไปดวงตาหวังหลินสว่างวาบ และเผยแรงกระตุ้นการต่อสู้เขาไม่สามารถมองเห็นระดับฝึกตนของชายชราได้แต่แน่ใจว่าเป็นระดับขั้นแปลงวิญญาณ สหายน้อยเซิ่งหนิวตาเฒ่าผู้นี้รอเจ้ามาสองปีก็เพื่อวันนี้แววตาลึกลับในดวงตาของชายชราพลันมองหวังหลิน หวังหลินรับรู้ได้ทันทีราวกับสายตาคู่นี้เป็นคนเดียวกับเมื่อวันวานหวังหลินตกใจที่ชายชราผู้นี้ รู้จักเขาหากหลิวเหมยสามารถหาเขาเจอเช่นนั้นก็ไม่ประหลาดนักที่บรรพชนชั้นแปลงวิญญาณของสามนักหลอมวิญญาณจะรู้จักเขาเช่นกัน ในการพบปะของเราวันนี้ข้าจะให้ของขวัญเล็กๆกับสหายตัวน้อยก่อนเขาเอ่ยคำพูดก่อนจะชี้ไปทางภูเขาหลอมวิญญาณน้ำเสียงเขาเปลี่ยนจากนุ่มนวลในครั้งแรกกลายเป็นเต็มไปด้วยแรงกดดันและเจตนาสังหารเจ้าหนูหลิวเหมยเจ้ามีเวลาสิบลมหายใจเพื่อออกไปจากสามนักหลอมวิญญาณของข้าหากเจ้าไม่ไปแม้จะเป็นศิษย์ของซูซาคุในปัจจุบันข้ายังเลือกจะสังหารเจ้าไปสะร่างอันงดงามของหลิวเหมยปรากฏตัวเหนือภูเขาหลอมวิญญาณ นางมองชายชราด้วยใบหน้าน่ารักและกระซิบท่านผู้อาวุโสผู้น้อยได้รับคำสั่งจากอาจารย์และข้าไม่ได้โกรธเคืองท่านทำไมถึงเป็นเช่นนี้ใบหน้าหวังหลินยังคงปกติดีแต่รีบวิเคราะห์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นชายชราเอ่ยอย่างเยือกเย็นหกลมหายใจ หลิวเหมยถอนหายใจนางกัดริมฝีปากเล็กน้อยและเอ่ยขึ้น ท่านอาวุโสหากผู้น้อยจากไปเช่นนี้ท่านอาจารย์จะลงโทษข้าหากอาจารย์ถามเรื่องที่เกิดขึ้นข้าไม่มีทางเลือกจนต้องบอกออกไป ซีลมหายใจเจตนาสังหารไหลรินออกมาจากชายชราเขายื่นมือออก และภาพธงยาวสามสิบฟุตปรากฏในฝ่ามือ แม้ว่าธงผืนนี้เป็นเพียงแค่รูปภาพทว่ามีแรงกดดันทรงพลังออกมาจนรู้สึกได้เป็นครั้งแรกที่ใบหน้าหลิวเหมยเปลี่ยนไปอย่างมากธงวิญญาณหนึ่งล้านดวงนางจ้องชายชราและกัดฟันแน่นก่อนจะหายตัวไป และออกจากสามนักหลอมวิญญาณ ชายชราไม่แม้แต่จะมองทิศทางที่หลิวเหมยจากไปเขาหันกลับมาหาหวังหลินด้วยแววตาลึกลับสหายน้อยเซิ่งหนิวของขวัญเล็กๆนี้เป็นอย่างไร การคงอยู่ของหลิวเหมยเป็นเหมือนหนามแหลมบนตัวหวังหลินตอนที่นางอยู่รอบๆเขารู้สึกเหมือนเป็นเป้าหมายของงูเห่าตอนนี้นางจากไปแล้วความรู้สึกนี้พลันหายวับไป หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบไหนกันผู้อาวุโสจะขัดใจซูซาคุนี่มันทำให้ข้ากลัวมากกว่ารู้สึกยินดีเสียอีกบรรพชนของสามนักหลอมวิญญาณแห่งนี้น่าสนใจจริงๆหวังหลินคิดเขาค่อนข้างมั่นใจว่าหลิวเหมยได้รับอนุญาตจากบรรพชนให้เข้ามาสามนักหลอมวิญญาณไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่นางจะเข้ามาได้ ชายชราผู้นี้ไม่ได้ไล่นางออกไปก่อนหน้านี้เขาเลือกจะทำมันวันนี้เบื้องหน้าหวังหลินเรื่องนี้ได้บอกหวังหลินว่าความสัมพันธ์ของสามนักหลอมวิญญาณกับซูซาคุได้แตกหักลงและทั้งหมดเป็นเพราะเขา นี่ไม่ใช่ของขวัญเล็กๆน้อยๆเลย ชายชราหัวเราะและเอ่ยขึ้น นี่ไม่เพียงพอจะขัดใจแคว้นซูซาคุหรอกซูซาคุในปัจจุบันแก่เฒ่า และไม่ทำให้ทั้งดวงดาวฟังเขาอีกแล้วหวังหลินขบคิดเล็กน้อยและหันไปมองชายชราผู้อาวุโสต้องการอะไรท่านโปรดบอกข้าเถิด ชายชราเผยแววตาชื่นชมไม่ต้องรีบนั่นเป็นเพียงของขวัญชิ้นแรกเท่านั้นตอนนี้คือของขวัญชิ้นที่สองเซิ่งหนิวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าเกือบฟื้นฟูแล้วได้เต็มที่แล้วเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่ก็เพราะหยิบยืมแรงกดดันของข้าเพื่อช่วยเจ้าฟื้นฟูของขวัญชิ้นที่สองของข้าคือช่วยเจ้าฟื้นฟูระดับฝึกตนของเจ้าหลังจากนั้นเขาไม่รอให้หวังหลินเอ่ย และดวงตาพลันสว่างวาบแรงกดดันที่แข็งแกร่งมากกว่าสายแร่วิญญาณหลายเท่าพลันปรากฏรอบร่างหวังหลิน พอหรือไม่ ร่างหวังหลินสั่นเทาภายใต้แรงกดดันนี้เขารู้สึกราวกับมีภูเขานับไม่ถ้วนอยู่บนตัว และเกิดเสียงแตกร้าวบนร่างกายช่องว่างระหว่างเศษวิญญาณดั้งเดิมของเขากำลังปิดแต่ความเร็วยังคงช้าเกินไป หวังหลินกัดฟันแน่นและเอ่ยขึ้นไม่พอ สายตาชายชราสว่างขึ้นเส้นผมเคลื่อนไหวโดยไม่พึ่งแรงลมและเสื้อคลุมเริ่มกระพือ แรงกดดันมากกว่าครั้งก่อนสิบเท่าพุ่งลงมารอยร้าวในอากาศเริ่มปรากฏและกระจายออกคราวนี้ล่ะเสื้อผ้าหวังหลินชุ่มไปด้วยโลหิตที่ไหลออกมาจากรูขุมขนเส้นโลหิตบนหน้าผากกำลังปูดพองและหนึ่งในสองรอบเขตแดนแห่งชากำลังหายไป ตอนนี้หวังหลินรู้สึกได้ชัดเจนถึงช่องว่างระหว่างเศษเสี้ยววิญญาณดั้งเดิมของเขากำลังซ่อมแซมอย่างรวดเร็วชิ้นส่วนเล็กๆได้เชื่อมต่อกลับเข้าด้วยกันแล้วสัมผัสความสบายออกมาจากภายในร่างกายและลบล้างแรงกดดันออกไป หวังหลินสูดหายใจลึกไม่พอ โอ้จริงหรือ ก็ได้เซิ่งหนิวสองร้อยปีมาแล้วที่ข้าใช้พลังปราณสวรรค์ครั้งสุดท้ายข้ากำลังจะส่งไปให้มากในของขวัญชิ้นที่สอง ชายชราหัวเราะและใช้พลังปราณสวรรค์ในร่างกายโดยไม่ลังเลแรงกดดันที่แตกต่างจากพลังปราณได้กดทับลงมา แรงกดดันที่บรรจุพลังปราณสวรรค์เอาไว้ด้วยสิ่งนี้ได้ย้ำเตือนหวังหลินถึงพลังจากพื้นที่สวรรค์ที่กำลังพังทลายร่างกายเขาสั่นสะท้านและวิญญาณดั้งเดิมเชื่อมต่อกลับมาด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์หลังผ่านไปห้าลมหายใจ ในที่สุดรอยแผลเขตแดนแห่งชาบนใบหน้าก็หายไปสิ้นเสียงหัวเราะออกมาจากหวังหลิน และดวงตาเรืองแสงราวกับดวงอาทิตย์ยามรุ่นอรุณพลังปราณของเขาเติมเต็มในร่างกายและวิญญาณดั้งเดิมบรรลุขึ้นมาในทุกส่วนของเขา หวังหลินรู้สึกเจ็บปวดทุกส่วนของร่างกายซึ่งในไม่นานนักมันกลายเป็นความรู้สึกสบายราวกับไม่ถึงขีดสุดนี้มานานมากหวังหลินหัวเราะออกมา และจากนั้นผนึกของซุนไทก็แตกสลายไปเช่นกัน ระดับฝึกตนของเขาฟื้นฟูกลับมาที่ขั้นตัดวิญญาณระดับกลาง ความจริงแล้วเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเสียอีกหวังหลินคำนับฝ่ามือ ขอบคุณ ชายชรามองหวังหลินเขาเอ่ยออกมาด้วยสายตาชื่นชมยิ่งขึ้น เร็วเกินไปที่จะขอบคุณข้าข้าต้องเตรียมของขวัญชิ้นที่สามให้เจ้าเจ้ากล้าที่จะรับมันหรือไม่หวังหลินสูดหายใจลึกตอนนี้เขาได้ฟื้นฟูระดับฝึกตนขึ้นมาแล้วหวังหลินปลดปล่อยกลิ่นอายทรงอำนาจและยิ้มเบาบางทำไมข้าจะไม่กล้าเล่า